เดี๋ยวจะพาไปดู bonsai ที่ผมได้เลือกซื้อไว้นะครับก็จองไว้สามต้น เดี๋ยวหยิบมาให้ดู อันนี้ครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นต้นหนึ่งนะครับที่ผมได้เลือกไว้นะ ก็จะเป็นทรงลู่ๆกะว่าเดี๋ยวจะไปดัดให้แบบโค้งลงมา โค้งลงมาเหมือนแบบชะโงกจาก หน้าหน้าผาลงมาข้างล่างอันนี้ที่เขาเขียนไว้คือต้นข้าวตอกด่าง ก็ชอบกระถางสวยดีสีน้ำเงิน ส่วนใบมันใบของต้นนี้ก็อันนี้เขาเรียกว่าไม้ bonsai นะครับ จะเป็นต้นที่ผมซื้อไปแล้วต้นละสามสองต้นไว้ที่บ้านอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่จะตามมาชอบตรงที่ใบมันเล็กๆน่ารักแล้วก็มีขอบ เหมือนสีอ่อนๆของสี ครีมครีมเหลืองเหลืองออกเหลืองเหลืองอ่อนๆมันก็ไม่ไม่เชิงขาวไม่ไม่ขาวมาก อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม สวยดีรอบๆใบ อันต้นหนึ่งแล้วก็ข้างล่างมีมอสด้วยนะครับสวยงาม อันนี้เขาเขียนราคาไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ก็จองไว้แล้วเมื่อ สามสี่ วันก่อน ส่วนต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เลือกไว้เป็นชาปัตตาเวีย ชาปัตตาเวียนี่ก็สวยงาม นะครับ ชาปัตตาเวีย ถ้าจำไม่ผิดไอชาปัตตาเวียนี่อันนี้ก็ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะมีดอกขาวๆนะอยู่ข้างบนเล็กๆน่ารักน่ารัก ก็สำหรับตรงนี้ก็เห็นแล้วก็ปิ๊งนะครับชอบถูกใจ กระถางก็น่ารักดีเดี๋ยวก็จะลองไปปลูกดูนะครับเดี๋ยวจะไปหยิบต้นต่อไปมาให้ดูนะครับอันนี้ bonsai ชาปัตตาเวีย ดูดูทรงไหม ครับ สวยงาม ส่วนต้นนี้ ข้าวตอกพระร่วงนะครับต้นข้าวตอกพระร่วง ก็ เป็นต้นที่ สวยงามคล้ายๆไม้ใหญ่อันนี้ก็ก็ดัดดัดมาส่วนหนึ่งนะครับดัดลงมาส่วนหนึ่ง นะครับ เห็นบอกว่าก็สูงในระดับหนึ่งแต่ไปเห็นร้านข้างๆแต่ร้านนี้ก็ก็มีบ้างต้นใหญ่ๆก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ค่อยสันทัดกรณีเรื่องต้นไม้นะวันนี้ก็พามาเที่ยวชมนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ดัดแล้วเดี๋ยวก็คงไปดัดต่อแล้วก็สวยดี กระถางจีนๆนะ สวยงามข้าวตอกพระร่วงนะครับอันนี้ก็ต้นละร้อยห้าสิบบาทที่ผม มาอุดหนุนร้านพี่อ๋อยนี่ครับก็ สวยงามถูกใจ ชอบอยู่ก็ลองสักหน่อยไปปลูกดูนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าตอกพระร่วงร้านข้างๆนิดหนึ่งนะ อันเนี้ยต้นข้าวตอกพระร่วงอันเนี้ย สวยงาม ต้นนี้ใหญ่มากไหมครับ ใหญ่มากไหมครับ สูงประมาณไหนเท่านี้เลยนะ อ๋อมันเป็นไม้พุ่มเล็กๆพันธุ์เล็กๆเนี่ยนะครับ ไม่มีดอก
มีครับ
มีเหรอครับดอกสีอะไรครับ อ๋อสีขาวเหรอครับ แล้วชาปัตตเวียนี่มีดอกไหมครับ
มี
สีอะไรครับ
ขาวอมชมพู
ขาวอมชมพูเหมือนกัน ไม่อยู่ไม่อยู่ อ๋อผมไม่ค่อยรู้จักต้นไม้พูดอะไรผิดเดี๋ยวขออภัยด้วย วันนั้นที่มาดูร้านพี่อ๋อยนะรู้สึกว่าชาปัตตเวียจะออกดอกนะขาวๆนะอ่าอ่าคงพูดไม่ผิดนะ มีกลิ่นไหมครับพวกนี้ ไม่มีกลิ่น อ่าสวยงาม ไม้ Bonsai นี่ ที่มีกลิ่นหอมและคนประทับใจชอบกันมากเนี่ยขึ้นชื่อเลยเฮ้ยเนี่ยพอมันออกดอกเป็น Bonsai ด้วยแล้วแล้วโอ้โหกลิ่นหอมดีมีมีต้นอะไรบ้างครับ
มีโมกมีแก้ว
โมกกับแก้วสองอย่างเลยอ๋อโมกกับแก้วนะ กลิ่นหอมหอมฟุ้งเลยใช่ไหมครับอืมกระจุกเล็กๆก็หอมละ ครับนี่คนขายข้างร้านเขาแนะนำมา ชื่อคุณเก๋ สวนอยู่ราชบุรี นี่ให้ดู โอเควันนี้ช่อง Sithichok9 พามาชม เขาบอกว่า Bonsai นี่คือจะได้อารมณ์ตรงแบบมันเหมือนไม้ใหญ่จินตนาการเข้าไปมองไปเนี่ยเหมือนต้นใหญ่ แล้วเขาบอกให้มองขึ้นฟ้าผ่านยอดใบ เราก็เหมือนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับนี่ส่องแสงพระอาทิตย์ตัดแสงใช่ไหมครับ โอเค ช่อง Sithichok9 อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ